วันนี้ก็มารีวิวแกะพัสดุกันนะคะ ก็จะมาจากร้านนี้เลย เดี๋ยว เราจะ ตั้งกล้องดีๆก่อนเพราะรู้สึกว่ากล้องเราจะล้มมาทุกคน เอาแบบนี้เลยละกันนี่ก็จะมาจากร้านคนนี้เลย เราไม่มีที่ ตั้งกล้องนะ ถือเองเลยจ้ามาจากร้านนี้ ใส่แล้วชื่อร้าน อ่ะ นี่ชื่อร้านนี้นี่ อ่ะมาดูกันนะคะว่าพี่สั่งอะไรไปเนาะ อืมอย่างแรกเราก็ต้องใช้คัตเตอร์ในการแกะนะคะทุกคน นี่แล้วก็แกะลงไป ชึบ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  อันนี้เป็นการแกะที่ทุลักทุเลมากแม่ เพราะใช้มือเดียวนะทุกคน อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราเอาแบบนี้ละกันอ่ะทุกคน เราใช้มือเดียวในการแกะ อืม อ่ะนะ เราก็พยายามในการแกะจริงๆ แกะแล้วแกะอีกนะอ่ะเราก็กรีดกันเลยนะ เชฟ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  ชึบชึบชึบ โอเค ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็มาดูกันเนาะว่าพี่สั่งอะไรไปเนาะอืมโอเคเดี๋ยวขอปรับแสงแป๊บหนึ่ง โอเคเราก็มาแกะกันแล้วนะจ๊ะนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อาจารย์ขนมมาแล้วนะใครที่สั่งขนมกับพี่เอาไว้นั้นนี่ มาแล้วนะครับก็จะเป็นเจ้าบราวนี่จิ๋วเนาะประมาณนี้ ใครที่สั่งไว้ของมาแล้วนะครับจะส่งพรุ่งนี้ทุกไลน์ออเดอร์นะ อืม โอเคตามนี้นะไปแล้วบ๊ายบาย ใครที่สั่งไว้ก็ของมาแล้วนะจ๊ะก็ ที่โอนแล้วพี่ส่งให้พรุ่งนี้ทุกออเดอร์นะครับถ้าเหลือยังไงเดี๋ยวพี่มาบอกนะใครที่จะเอาบราวนี่เนาะไปแล้วบ๊ายบาย